สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ มีรถใช้งานมาฝากหนึ่งคันนะครับ มือเดียวป้ายแดงครับ รถบ้านแท้แน่นอน กับ Mazda สอง นะครับ ตัวนี้ หนึ่งจุดห้า ออโต้มือเดียวปี สองพันสิบ ครับ รถสภาพพร้อมใช้นะครับ เอกสารครบถูกต้อง สีสันเงาฉ่ำเต็มลำนะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ขับใกล้ขับไกลขับได้เลยครับ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ผ่อนไว้ใช้งานนะครับ สามพันหกร้อย โดยประมาณ ผ่อนยาวได้ครับ หก ปี วันละร้อยกว่าบาทนะครับ เอาไปใช้งานอำนวยความสะดวกให้กับตนเองและคนในครอบครัวนะครับ เดินทางใกล้ไกลสะดวกสบาย รถสภาพพร้อมใช้เอกสารครบถูกต้องนะครับ รถไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ เอกสารครบถูกต้อง บุ๊คเซอร์วิสครบครับ รถพร้อมใช้นะครับ ไปดูชมได้ครับ อยู่ที่มินบุรีนะครับ บริการจัดส่งให้กับสมาชิกได้นะครับ คันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับสมาชิกที่ชอบค่าย Mazda นะครับ Mazda สอง นะครับ ในกลุ่มของ Mazda นี่เรื่องช่วงล่างก็ไว้ใจได้ครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ครับ คันนี้ใช้งานได้เลยครับ ไปเช็คไปชมดูรถทดลองขับได้เลยครับ ใครจะจัดไฟแนนซ์ก็เตรียมเอกสารเตรียมมาได้เลยครับ โทรเจรจาสอบถามนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สดได้ผ่อนได้ครับ มาเช็คมาชมดูได้เลยครับ รถคัดสวยเช็คสวยมาฝากสมาชิกนะครับ ประเด็นคือเราคัดสวยตั้งแต่ตอนไปหารถนะครับ ถ้าไม่สวยจริงไม่ดีจริงก็ไม่ซื้อมาฝากสมาชิกอย่างแน่นอนนะครับ ฉะนั้นฝากแล้วนะครับ คัดแล้วอย่างดี ก็เลือกที่ชอบจัดที่ใช่นะครับ ท่านพาเพื่อนพาช่างมาเช็คอีกรอบก็ได้นะครับ ที่แน่นอนเราคัดและการันตีสภาพให้เรียบร้อยครับ รถสวยรถเดิมนะครับ คันนี้ระบบไฟฟ้ากระจกขึ้นลงไฟฟ้าสี่บาน ซ้ายขวาก็ปรับไฟฟ้านะครับ มาเช็คชมดูรถทดลองขับ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน ผ่านการคัดสรรมาอย่างเรียบร้อยสวยๆ สภาพพร้อมใช้เอกสารก็ครบนะครับ ดูไม่เป็นคัดไม่เป็นเราเช็คให้เราคัดให้การันตีให้ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับสำหรับช่องที่นำเสนอให้กับสมาชิกที่ชอบนะครับ มาชมดูนะครับ ผ่อนชิวๆวันละร้อยกว่าบาทนะครับ เน้นเอาไปอำนวยความสะดวกนะครับ กับเครื่อง พันห้าร้อย ค่าย Mazda นะครับ ราคานี้สภาพนี้นะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมนะครับ คันนี้สภาพเดิมมากๆนะครับ แล้วก็สวยพร้อมใช้นะครับ เอกสารครบนะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ Mazda สอง นะครับ หลายคนไม่มั่นใจ หลายคนไม่มีความรู้ ก็ต้องเข้าไปหาความรู้กับกลุ่มคนที่เขาใช้งานโดยตรงนะครับ คนอื่นอาจจะพูดหลากหลาย เขาเคยใช้หรือยัง ประเด็นคือเขาเคยใช้หรือยัง ฉะนั้นถ้าเราไม่มั่นใจเราไม่มีความรู้เราชอบ ก็ต้องไปเรียนรู้กับคนที่ใช้งานอยู่แล้ว คนที่มีประสบการณ์ ในแฟนเพจของ Mazda สอง ก็จะมีทั้งสมาชิกที่ใช้งานจริงกับช่างเปิดอู่เน้นๆ Mazda ก็มี หรือแม้กระทั่งอะไหล่ถูกๆก็เข้าไปหาศึกษาได้ครับในนั้น